กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่เก้า ไม่ยอมรับ นี่หวาน ฉันถามเธอจริงๆ หลงเสน่ห์พี่ไพลินอะไรนักหนา จ้องเขาอยู่ได้ หรือว่าเธอหลงมนต์เสน่ห์เขาเข้าแล้ว ลินดาคิดว่าเพื่อนเธอถึงจะหน้าสวย แต่ก็นิสัยประหลาด ชอบนั่งจ้องพี่ไพลินที่หน้าดำตัวดำทุกครั้งที่มีโอกาส บางทีลินดาอาจต้องพาเพื่อนไปแก้ของที่สำนักเจ้าปู่ฤาษีเข้าสักวันแล้ว ก็คนทั้งโรงเรียนน่ะ ไม่มีใครสนใจรุ่นพี่คนนี้หรอก ไปไหนคนก็รังเกียจ พวกอันธพาลก็ชอบรังแก มีแต่แม่สาวหน้าหวานจากภูธรนี่แหละ ที่คิดต่างจากคนอื่น ขนาดพี่หน้าดำนั่นไม่อยากจะเสวนาด้วย แต่เพื่อนของลินดานะหรอ เอาแต่เฝ้าตามสอดส่องเขาอยู่ได้ ก็ฉันสงสารเขานี่ เธอไม่เคยโดนรังเกียจ ไม่มีเพื่อนคบ เธอไม่เข้าใจหรอกลินดา คำหวานเคยบอกเพื่อนสนิทไปหลายครั้งแล้วว่า เธอเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เธอจึงเข้าใจและสงสารพี่ไพลิน แต่เพื่อนเธอน่ะ ไม่เข้าใจหัวอกคนถูกรังแกหรอก ก็ลินดาน่ะ มีแต่รังแกคนอื่นเขาไปทั่ว ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง มีแค่คนเดียวที่เพื่อนเธอกลัวนักหนา นั่นก็คือพี่ไพลิน คนที่โดนชาวบ้านเขารังเกียจกันทั้งโรงเรียนนั่นล่ะ เธอจำเรื่องที่ชะอำได้ไหมลินดา คำหวานถามเพื่อนขึ้น ภาพสองสาวที่มีอะไรกัน ยังคงตามมาหลอกหลอนเธออยู่ทุกวันนี้ คิดแล้วก็สยิว ขนกายลุกสู้ แก้มพันแดงกำ จำได้ติดตา ไม่มีวันลืม ลินดาตอบเพื่อน จากนั้นก็ดูดน้ำมะพร้าวจนหมดแก้ว เธอคิดว่า พี่คนที่อยู่ข้างบนกับพี่ไพลินเหมือนกันไหม <coughs> ลินดา เอาอีกแล้ว ไอโดนหน้าฉันตลอดเลย คำหวานรีบวิ่งไปล้างหน้าในห้องน้ำ ทำไมชอบพ่นน้ำรดหน้าเธอด้วยก็ไม่รู้ ลินดาสำลักน้ำมะพร้าว จากนั้นก็มองตามเพื่อนไป คิดยังไงว่าคนคนนั้นเขาเหมือนกัน คนเขาสวยจะตาย ผิวขาวอมชมพูเชียวนะ แล้วดูพี่ไพลินคนขี้เหร่คนนี้สิ ดำดำ ถึงลินดาจะชอบผู้หญิงผิวเข้ม แต่พี่ไพลินนี่มองยังไงก็ไม่เข้าตาเลยสักนิด ถามมาได้เพื่อนลินดาหลงเขาจนสมองกลับหรือเปล่า ทางไพลิน คนแอบตามได้แต่ห่วงใยหน้าหวานๆนั่นของเจ้าของหัวใจ เพื่อนสนิทก็ชอบพ่นน้ำรดหน้าคนดีของไพลินอยู่เสมอ ไพลินเดินอ้อมไปข้างหลังจากที่ไกลๆ อาศัยจังหวะที่ผู้คนเผลอ คว้าก้อนหินสีแดงเล็กๆ จากนั้นก็ขว้างใส่หัวลินดา เสียงโป๊กดังขึ้น พร้อมๆกับเสียงร้องโอดโอยของอีกฝ่าย โอ้ย ใครวะ ใคร ใคร ลินดาหันหน้าหันหลังเอามือลูบหัวตัวเองป้อยๆช่วงนี้เหมือนมีวิญญาณตามติดมีเหตุให้ลินดาต้องเจ็บตัวอยู่เสมอ แน่แล้วใหญ่ประหลาดมันต้องส่งกุมารทองมาเล่นงานลินดาแน่ หวาน รอฉันด้วย กลับมาจากโรงเรียนแล้วไพลินต้องไปฝึกร่างกายวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอยู่เสมอจากนั้นก็ทำการบ้านนี่คือช่วงเวลาเดียวที่ไพลินรู้สึกเป็นอิสระนอกจากนั้นนายหญิงอินทุออนจะคอยติดตามอยู่ตลอดจับมือไม่เคยห่างไพลินอายกับสายตาที่ทุกคนมองมาอยู่เสมอนายหญิงประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าไพลินเป็นอะไรกับเขาเธอแทบไม่อยากมองหน้ากับใครสักคนมันทั้งอายและรู้สึกสมเพชตัวเองไม่ยอมหยุดทำไมนะทำไมต้องมาทำแบบนี้กับเธอด้วยปล่อยไพลินไปแบบพี่จินไม่ได้หรอเธอก็แค่อยากมีชีวิตวัยรุ่นทั่วไปเธออยากลองใช้ชีวิตแบบคนปกติอยากมีความรักเหมือนวัยรุ่นเธออยากเป็นคนรักของคุณหวานด้วย วันนี้ไปซื้อของกันนะไพลิน หลังเลิกงานแล้วอินทุออนก็มานั่งรอไพลินที่ห้องพักชั้นบนสุดอินทุออนกับไพลินพักที่นี่ทำอาหารง่ายๆกันกินสองคนเป็นประจำ ทุกอย่างในชีวิตเป็นอินทุออนที่ดูแลไพลินบอกแล้วไงเธอเป็นเมียไพลินและจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดบางวันก็เรียกจินขึ้นมากินข้าวมาเล่นด้วยสงสารไพลินที่ต้องทำหน้าเศร้า อินทุออนรู้เขามีความทุกข์ต้องฝืนใจตัวเองแต่อินทุออนเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนี่ และวันนี้วันอาทิตย์อินทุออนอยากใช้เวลาแบบคู่รักทั่วไปกับไพลินออกไปกินข้าวข้างนอกไปซื้อของกันแค่สองคนนอกบ้าน ค่ะ นั่นแหละคือประโยคคำตอบของไพลินพูดน้อยหน้านิ่งอมทุกข์อินทุออนรู้ว่ามันเป็นเพราะตัวเธอเองแต่ยังไงซะไพลินก็เป็นของเธออยู่ดีนี่ แต่ก่อนไปเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันก่อนดีไหมจ๊ะ สองปีผ่านไป ไพลินเรียนจบชั้นม หก แล้วเธอไม่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยปิดของรัฐแต่เลือกจะเรียนที่มหาวิทยาลัยเปิดแทนจะได้มีเวลาเอาไปทำงานให้กับนายหญิง นายหญิงเริ่มพาเธอไปทำงานด้วยในช่วงบ่ายถึงค่ำส่วนช่วงเช้าเป็นเวลาที่ไพลินไปมหาลัย คลับหรือว่าซ่องหรูหราแห่งนี้ตั้งอยู่บนใจกลางเมืองเป็นตึกสูงซึ่งไพลินเคยแหงนหน้าขึ้นไปมองบ่อยๆตอนเป็นเด็กมีทั้งหมดสิบชั้นชั้นบนสุดไพลินเคยไปครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่นายแม่พาเธอมาส่งให้กับนายหญิง มันเป็นที่อยู่ส่วนตัวของนายหญิงอินทูออนห้องทำงานห้องนอนห้องครัวรวมกันหมดในชั้นนั้นซึ่งตอนนี้ไพลินเองก็อาศัยอยู่ที่นั่น ลูกน้องนายหญิงมีแต่ผู้ชายเกือบร้อยคนเอาไว้ดูแลชั้นต่างๆชั้นหนึ่งต้อนรับลูกค้าชั้นสองถึงชั้นสี่เป็นไนท์คลับที่แยกประเภทของลูกค้าชั้นห้าถึงหกเป็นห้องอาหารเอาไว้ต้อนรับลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วก็เกิดหิวโหยส่วนชั้นเจ็ดถึงชั้นเก้าเป็นสถานที่เอาไว้ขายเนื้อสดมีทั้งคนที่เต็มใจและคนที่ถูกบังคับมานี่สินะถ้าไพลินไม่ถูกชะตากับนายหญิงเธอคงต้องมีสภาพอยู่ในแบบนี้คนที่เด็กที่สุดสิบสี่ปีเห็นจะได้น่าสงสารนักชีวิตคนเราเกิดมาแล้วทำไมมันต้องต่างกันบางคนเกิดมาบนกองเงินกองทองมีโอกาสดีๆบางคนเกิดมาต้อยต่ำวาสนาเหมือนกับไพลินและผู้หญิงที่โดนบังคับให้มาทำงานแบบนี้ เป็นยังไงรู้แล้วใช่ไหมว่าแม่ทำงานแบบไหน อินทุออนเห็นคนร่วมเตียงทำหน้าเศร้าไพลินก็คงรับไม่ได้หรอกเพราะเห็นสภาพผู้หญิงหลายคนที่ถูกบังคับให้มาทำงานแบบนี้ถึงชีวิตเป็นอยู่จะดีแต่ใครล่ะจะชอบทำงานแบบนั้นกันบางคนขัดขืนดื้อดึงอินทุออนก็จัดการให้มันจบๆบางคนฉลาดยอมทำตามแค่ง่ายๆพอทำไปจนลูกค้าไม่ต้องการไม่เป็นที่นิยมแล้วอินทุออนก็ยอมปล่อยตัวไปให้เงินติดตัวไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ที่แน่ๆทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีหมดที่อยู่อาหารการกินเสื้อผ้ายารักษาโรคจัดให้ตามความเหมาะสม ค่ะ หิวไหมจ๊ะแม่ทำอะไรให้กินเอาไหม นี่ก็เย็นมากแล้วอินทุออนมัวแต่เดินตรวจงานแต่ละชั้นตั้งแต่ไพลินกลับมาจากมหาวิทยาลัยจนกระทั่งถึงห้าโมงเย็นแล้วเราทั้งคู่ยังไม่ได้กินอะไรอีก ค่ะ อินทุออนยิ้มอ่อนผัวเด็กว่านอนสอนง่ายสั่งอะไรก็ทำไม่เคยขัดเพราะข้อตกลงที่ทำเอาไว้นั่นอย่าได้ขัดใจแค่ทำตามหน้าที่ไม่เช่นนั้นรักแรกของไพลินจะได้ไม่คอหักตายยังไงล่ะ อีกทั้งไพลินเองก็จะได้ไม่ต้องไปขายตัวที่ซ่องอันห่างไกลอีก นี่ก็สองปีแล้วที่อินทุออนอยู่กับไพลินจะว่าอยู่กินฉันสามีภรรยาก็ไม่ผิดอินทุออนถึงขนาดพาอีกคนเข้าบ้านใหญ่ซะด้วยซ้ำประกาศให้ทุกคนทราบไปเลยว่านี่คือคนของอินทุออนทุกคนค่อนคอดขอระหาอินทุออนลับหลังแต่ไม่มีใครกล้าพูดซึ่งหน้าหรอกซึ่งอินทุออนก็ไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นขอทำตามใจตัวเองตอนแก่บ้าง เรียนเป็นยังไงบ้างหมู่นี้นอนดึกไปนะไพลินของแม่เก่งอยู่แล้วไม่ต้องอ่านหนังสือให้มากนักก็ได้หรอกค่ะ ค่ะ นั่นคือประโยคสนทนาที่ไพลินจะพูดเป็นส่วนใหญ่ไพลินเป็นผู้ฟังที่ดีเสมอแต่ไม่เป็นนักเล่าที่ดีเท่าไหร่นักพูดน้อยแต่ถ้าได้พูดขึ้นแต่ละทีต่อยหนักแอบเห็นบ่อยๆเวลาที่ไพลินกับจินลับฝีปากกันคนพี่พูดเยอะพูดมากพูดได้ทั้งวันตอนนี้อินทุออนให้มาเป็นบอดี้การ์ดประจำตัวจินยิงปืนแม่นกว่าคนที่สอนซะอีกเสียอย่างเดียวก็คือจินกลัวเลือดดังนั้นจึงต้องสวมแว่นตาดำอยู่ตลอดพอเห็นเลือดผ่านแว่นตาดำแล้วก็มองเห็นไม่เป็นสีแดงและไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นั่นล่ะถึงพอจะทำให้จินไม่เป็นลมเป็นแล้ง
หรือมันวิปริตเอาผู้หญิงมาทำเป็นผัวเป็นเมียแถมยังเด็กอีกต่างหาก
เจ้าสัวไม่พอใจที่ลูกสาวทำแบบนี้ตอนนี้อับอายไปทั้งวงการลูกสาวเจ้าสัวเอาเด็กที่เลี้ยงมากินอยู่กันเป็นสามีภรรยาพาออกงานเที่ยวเป่าประกาศไปทั่วหน้านาไม่อายอยากให้ฟ้าผ่ามันทั้งคู่ให้ตายนัก หนูไม่สน อินทุออนตอบผู้เป็นบิดาก่อนจะหันไปตักอาหารให้ไพลินอย่างเอาอกเอาใจวันนี้อินทุออนพาไพลินกลับมานอนที่บ้านนี้อีกแล้วหลังจากที่อีกคนเรียนจบม หก อินทุออนก็พาไพลินไปไหนมาไหนด้วยตลอดกลับบ้านออกงานหรือไปทำงานแม้กระทั่งวันรวมญาติอย่างวันนี้เมื่อเจ้าสัวคิดถึงกันและเรียกอินทุออนมากินข้าวที่บ้าน ก็เธอคือผู้สืบทอดของตระกูลคนเดียวแล้วคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารก็มีแต่เมียพ่อทั้งหลายทั้งแหล่เจ้าสัวมีเมียเยอะแต่มีลูกสองคนก็คืออินทุออนกับน้องเท่านั้น อ่ะไพลินทานเยอะๆนะจ๊ะ ค่ะ ไพลินได้แต่ทำสีหน้าลำบากใจมาทีไรต้องโดนแบบนี้ตลอดเธอก้มหน้าก้มตากินข้าวเจ้าสัวมองไพลินยังกับคนจะกินเลือดกินเนื้อเธออยากจะบอกใจแทบขาดว่าก็ลูกสาวเจ้าสัวนั่นล่ะที่สั่งให้เธอมาบำเรอแบบนี้ไม่เอาเธอไปขายตัวแต่ให้เธอมาบำบัดตัวเองบนเตียงนั้นมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกไพลินน่ะไม่ต่างจากผู้หญิงขายตัวดีๆนี่เอง
ขอให้ลือสองคนโดนฟ้าผ่าตาย
นั่นคือคำทักทายและคำกล่าวลาของเจ้าสัว ไพลินอาบน้ำแล้วเตรียมเข้านอนเธอเอามือก่ายหน้าผากคิดหนักใจกับเรื่องนี้ทำไมทุกคนเอาแต่มองว่าเธอเป็นผัวหรือเมียของนายหญิงทุกคนดูไม่ออกหรอว่าเธอโดนบังคับให้ทำพวกเขาไม่เห็นสีหน้าแววตาทนทุกข์หรือความทรมานของเธอมาตลอดหลายปีนี้หรอ ไม่ไพลินจะไม่ยอมรับตำแหน่งผัวหรือเมียของนายหญิงเด็ดขาดเธอให้สถานะตัวเองแค่นางบำเรอและลูกน้องของนายหญิงเท่านั้นไพลินแค่ทำตามที่อินทุออนสั่งและจะไม่ยอมรับตำแหน่งอะไรที่อีกคนยัดเยียดมาให้เธอเด็ดขาด เครียดเรื่องเจ้าสัวเหรอไพลินไม่ต้องสนใจตาแก่นั่นเขามาทำอะไรเราไม่ได้หรอกคนแก่ก็บ่นไปแบบนั้นเอง อินทุออนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วขึ้นเตียงมานอนกับผัวเด็ก อินทุออนใช้มือเรียวบางลูบไล้อีกคนไพลินทั้งสาวสวยลีลาก็ดีอีกจากคนที่รักเขาอยู่แล้วนับวันอินทุออนก็ยิ่งหลงเพิ่ม อินทุออนลงทุนดูแลตัวเองอย่างดีทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองแก่มากไปสำหรับอีกฝ่ายส่วนในอนาคตตอนที่อินทุออนแก่แล้วนั่นก็ค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน ขอได้ไหมคะอย่าเที่ยวไปพูดว่าเราเป็นอะไรกันนายหญิงก็รู้ทำไมดิฉันถึงได้มาอยู่จุดนี้เราไม่ใช่ผัวเมียกันค่ะ ไพลินลุกขึ้นเธอส่งสายตาขอร้องนายหญิงบอกให้หยุดประกาศเรื่องความสัมพันธ์บ้าบอนั่นซึ่งอีกคนยัดเยียดให้เธอเธอเครียดเครียดจนจะบ้าตายอยู่แล้ว ทำไมจะไม่ใช่แม่กับไพลินเป็นผัวเมียกันเราอยู่กินกันแล้วแม่ถือเอาตั้งแต่เรามีความสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุสิบหกที่ชะอำจำได้ไหม ไพลินรังเกียจแม่เหรอเพราะแม่แก่ใช่ไหม สาวใหญ่เริ่มน้อยใจแล้วอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้ไพลินยังคิดปฏิเสธอีกเหรอเห็นอินทุออนเป็นตัวอะไรกันอยู่กับเธอแทบทุกคืนยังมาคิดได้ว่าไม่เป็นอะไรกันงั้นเหรอส่วนอินทุออนก็ทำหน้าที่เมียดูแลอีกคนทุกอย่างไม่เห็นใจกันบ้างหรือยังไงกันนะ ไม่ใช่นะคะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นดิฉันคิดมาเสมอว่าแค่ทำตามที่นายหญิงสั่ง หยุดพูดไปเลยนะไพลินปฏิเสธแม่แบบนี้มีแผนอะไรอยู่ใช่ไหม คิดจะหนีจากแม่ไปใช่ไหมกล้าขัดคำสั่งแม่งั้นเหรออยากให้อีสาวหน้าหวานนั่นตายใช่ไหมล่ะ แล้วอินทุออนก็ยกหมอนขึ้นตีไปที่เด็กสาววัยสิบเก้าอินทุออนโกรธและน้อยใจเพราะอีกคนปฏิเสธตำแหน่งคู่รักความน้อยใจแล่นพล่านไปทั่วสมองน้ำตาพลันไหลออกมา อินทุออนรีบเช็ดน้ำตาจากนั้นก็ลงจากเตียงแล้วออกจากห้อง อินทุออนไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ไพลินเห็นเท่านี้เขาก็สมเพชตัวเองมากแล้ว ใช่สินะเธอมันก็แค่อีแกคนที่บังคับเอาเขามาอยู่กินด้วย ด้านไพลินนั้นเธอได้แต่อ่อนใจกับความคิดของนายหญิง เธอมีอะไรดีงั้นหรอ ทำไมถึงได้มารักกัน ถูกการแสดงออกของไพลินหนักไปทางเย็นชาซะเยอะ ไม่ได้น่ารัก ไม่ได้น่าชม ไม่ได้น่าสมควรเอามาอยู่ด้วยสักนิด ละใช่ ไพลินคิดจะหนีไปจากที่นี่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ต้องรอเวลาที่เหมาะสม เธอจะไม่ยอมตกอยู่ในสถานการณ์นี้ตลอดชีวิต ไพลินเครียดจนสมองจะระเบิดอยู่แล้ว เห็นที่ต่อไปเธอต้องหุบปากให้สนิท ไม่ต่อต้านอีกคนอีก กลัวว่าถ้าหากนายหญิงระแวง คุณหวานอาจจะมีอันตราย รวมไปถึงแผนการหนีของเธอจะไม่เป็นผล เพราะไพลินจะโดนจับตามองจากนายหญิง และเธอนั่นล่ะที่จะต้องจมปลักอยู่ที่นี่ ไปจนกระทั่งเขาเบื่อ ซึ่งเธอจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นโดยเด็ดขาด สาวสวยตื่นเช้าไปมหาวิทยาลัยทุกวัน ไพลินได้รถคันใหม่เป็นของขวัญจากนายหญิง คิดว่าตัวเองไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงขายบริการหรอก เสื้อผ้า ข้าวของ เงินทอง แม้กระทั่งรถ นายหญิงก็สรรหามาประเคนให้จนหมด ใจไพลินไม่ได้อยากได้เลยสักนิด ยิ่งรับก็เหมือนจะเป็นบุญคุณกันมากขึ้น แล้วชาตินี้จะทดแทนกันหมดหรือเปล่า แต่ครั้นจะไม่รับเอาไว้ เกรงจะเป็นการขัดใจนายหญิง ไพลินจึงต้องรับเอาไว้ เธอจอดรถไว้ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียนเก่า มาเฝ้าดูสาวหน้าหวานว่ามาถึงโรงเรียนแล้วใช่หรือเปล่า นั่นล่ะ พอได้เห็นก็ค่อยขับรถจากไป คนดีๆแบบเขาควรจะได้มีชีวิตที่สดใส ปีหน้าคุณหวานจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ถึงตอนนั้นคงมีหนุ่มๆมาจีบเยอะสินะ สีหน้าที่สดใสตามวัย ใบหน้าหวานยามที่ยิ้มแจกจ่ายไปทั่ว ใครได้พบต่างก็มีความสุข แต่คนที่มีความสุขมากที่สุด ก็คือไพลินนี่ล่ะ ว่าแล้วเธอก็อิจฉาผู้ชายที่จะได้เป็นคนรักของสาวหน้าหวาน ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรนะไพลิน ไม่สมหวังก็ไม่เป็นไร ขอแค่ได้แอบรักอยู่ในมุมน้อยๆของตัวเองก็พอแล้ว ไพลินยิ้มกับตัวเองคนเดียวในตลอดทางที่ขับรถไปเรียนมหาวิทยาลัย กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ